สวัสดีครับ FC ตู้หนังหาเลาะทุกท่าน เป็นไงครับงวดที่แล้ว ถูกกันไหมครับ เลขที่ออกงวดวันที่1นะครับ063 ล่าง09ซึ่งผมให้งวดที่แล้วเข้านะครับเข้า นะครับ แต่ว่าก็ได้นิดหน่อยครับ ได้นิดหน่อย เป็นตัวเด่นจริงๆครับ เป็นตัวเด่น แต่ว่าได้ตามอัตภาพครับก็ซื้อไม่เยอะนะครับ ลงทุนไม่เยอะ นะครับ ตัวเด่น6ตัวนะครับ เข้า63ตรงๆเลย นะครับ นะครับ เม็ดเดียวให้873ออก063ถูก3ท้ายตัวเดียว <laughs> จับไปถูกตัวครับตัวเด่น นะครับ จับมาใส่3ตัว นะครับ เผื่อฟุกครับเผื่อฟุกไม่ใช่อะไรหรอกครับ ก็ทำตามเลขที่คำนวณออกมานะครับ มันได้แบบนี้ก็เอา บางที มันอาจจะเข้านะครับ ลงทุนน้อย ก็อาจจะได้เยอะ นะครับธรรมดานะครับการเสี่ยงโชค นะครับเราต้องเสี่ยง โดยลงทุนไม่เยอะแต่ขอมันได้ผลออกมา มาก นะครับ ชื่อ YouTube เดิมนะครับตู้หนังหาเลาะเปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนเป็นตู้หนังมีลาภ เห็น <laughs> ไหมครับมีลาภไหมครับเนี่ย63เนี่ยมีลาภไหมครับ1 กันยา67นะครับมีลาภเลยลาภ วัด16กันยา16กุมภานี้ ก็ขอให้มีลาภอีกเหมือนเดิมนะครับขอมีลาภอีกเหมือนเดิม นะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทาง นะครับ ใครมีตัวเด่นๆเอามาตัด นะครับแล้วแต่ชอบนะครับ ถ้าจับ ตัวที่มัน ถูก กับ ที่ให้ไปนั้นเราก็อาจจะมีโชค นะครับ แต่ผมซื้อหมดทุกตัวอยู่แล้วนะครับซื้อหมดทุกตัว ก็ซื้อมากซื้อน้อยตามกำลังนะครับ73ก็ หนักหน่อยนะครับเมื่อกี้เนี่ยเพราะว่าซื้อ873เด่นก็จริงนะครับแต่ว่าผมจะ เลือกตัว หนักตัวเบานะครับ เมื่อกี้ ตัวหนักก็คือ73นะครับมันเลยไม่ถูกนะครับมันออก663ก็ได้ 4-5 พันนะครับ 4-5 พัน นะครับ ก็กำไร 2,000 กว่า นะครับ ก็พอหอมปากหอมคอ อันนี้คืองวดวันที่16โอ้งวดวันที่1นะครับงวดที่1ทีนี้เรามาดูงวด วันที่16นะครับงวดวันที่16ที่ถึงนี้นะครับ แนวทางซื้อลอตเตอรี่ งวด 16 กุมภาพันธ์67เน้นบนนะครับเน้นบน เพราะว่าหลักสูตรที่ทำนานี้มันเป็น สูตรบนนะครับสูตรบนจะเน้นบน นะครับใครกันล่างก็ไม่ผิดครับแต่ว่ามันจะลงทุนมันมากหน่อย นะครับนานๆนี้จะเข้า แต่บางครั้งก็เข้านะครับเพราะว่าที่ผ่านมามันก็เข้าไปแล้ว นะครับ ทุกตัวก็ขอให้กลับด้วยนะครับไม่ได้เขียนว่าให้กลับแต่เราต้องกลับด้วยนะครับกลับด้วย นะครับเด่น นะครับ เด่นมี3ตัวครับเด่นมี3ตัว ก็คือ37 38แล้วก็72นะครับ3จะมาอีกไหมเนี่ย มันมาแล้ว63นะครับ ตัวตรงๆแบบนี้ผมจะซื้อหนักนะครับแต่ถ้าเป็นตัวกลับผมก็จะซื้อเบาลง นะครับในการซื้อ อย่างเช่นตัวนี้ ผมซื้อตัวละ10 บาท ตัวกลับผมอาจจะซื้อตัวละ5 บาทอย่างนี้นะครับ ถ้าถูกตัวตรงก็จะได้มากหน่อยถ้าถูกตัวกลับก็จะได้ กำไรนิดหน่อยนะครับอันนี้เลขเด่นนะครับมี3ตัว ต่อไปก็เป็นเลขรองนะครับรอง เลขรองมีอีก4ตัวครับมี4ตัว3 6 6 8 7 8และก็7 9นะครับ รวมเป็น7ตัวไปแล้วนะครับ7ตัวไปแล้ว บางครั้งให้เยอะๆมันก็ยังไม่ถูกเลยนะครับบางคนว่าให้เลขเยอะจังก็ ชอบก็ถึงจัดนะครับ ถ้าไม่ชอบตัวไหนก็ตัดเอานะครับไม่ได้ห้ามนะครับ เราคำนวณไปตามสูตรนะครับสูตรหลัก10หลักหน่วย นะครับเรามาประกบกันมันก็ธรรมดานะครับปกติมันจะไป20กว่าตัวนะครับ20กว่าตัว นะครับ บางสำนักนะครับ40กว่าตัวนะครับเราก็เอามาดูประกอบกันนะครับดูประกอบกัน นะครับประกอบกันตรงกับตัวของเราไหม นะครับถูกสูตรของเราไหมนะครับตัวไหนตรงเราก็ เปลี่ยนจัดมาเป็นตัวเด่น ตัวไหนไม่ค่อยตรงเท่าไหร่แล้วก็คัดลงมาครับเป็นลำดับลำดับ นะครับตัวรองก็มี36 68 78 และก็ 79 มีตัวกันอีกครับมีตัวกันอีกตัวกันไปอีก5ตัวนะครับ ตัวกันนี้ นะครับ ตัวกันนี้ยิ่งซื้อน้อยลงไปอีกนะครับอาจจะซื้อแค่3 บาท <laughs> 3 บาทมี35 39 42 46 48นะครับ รวมเป็นทั้งหมด12ตัวนะครับ12ตัวนะครับ12ตัว เม็ดเดียวครับมีอีกเหมือนเดิมครับเม็ดเดียวยังไม่เข็ดเนี่ยครับยังไม่เข็ด โชคมันต้องมีของเราสักวันละโชค นะครับ ยังชอบหลัก8เหมือนเดิมนะครับหลักร้อยนะครับหลักร้อยชอบหลัก8งวดที่แล้วให้เม็ดเดียว873ใช่ไหมครับงวดนี้ให้872ลดมาแต้มหนึ่ง <laughs> ชอบครับ72งวดนี้ นะครับ แต่หลายสำนักเขาก็เด่น3เด่น5เด่นอะไรกันไปเยอะแยะนะครับเด่น6ไปก็เยอะแยะ นะครับบางสำนักก็ ดับก็แล้วแต่นะครับ ก็ ดูเอานะครับคัดเอานะครับ เม็ดเดียวนี่เจ๋งๆดูสิเจ๋งๆนี่ เอาสัก100 บาท นะครับร้อยคูณร้อยก็ได้เยอะ 4-5 หมื่นอยู่นะครับทำเข้าตรงๆนะครับเข้าโต๊ะ ของเอกชนก็ อาจจะได้ไม่เยอะนะครับแต่ถ้าซื้อในเตาไมโครเวฟ ก็จะได้เยอะหน่อยนะครับ นี่ครับ อันนี้เลขงวดวันที่16 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ จากตู้หนังมีลาภนะครับเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับเปลี่ยนชื่อ YouTube ช่องเปลี่ยนช่องชื่อเป็นชื่อ YouTube ตู้หนังมีลาภมีลาภ เรามีลาภเราก็ต้องเอามาฝากกัน มาแบ่งกันกิน ลาภแบบนี้ใครๆก็สรรหาอยากจะได้นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ตู้หนังมีลาภ ผมจะไม่เอาไป ไม่ถ่ายเอาไป เผยแพร่นะครับเพราะว่าถ้าไปเผยแพร่เมื่อไหร่นะครับมันไม่ถูกสักที นะครับ ใครอยากจะมีลาภกับตู้หนังก็ให้เข้ามาดูเอาใน YouTube นะครับใน YouTube เพียงแต่ว่ามันจะไปบอกว่าผมเปลี่ยนชื่อช่องแล้วแค่นั้นเองใน Facebook นะครับเปลี่ยนชื่อช่อง นะครับ คนอาจจะเอาตู้หนังหาเราหายไปไหน ก็เปลี่ยนเป็นตู้หนังมีลาภแทนนะครับ มีลาภเยอะๆนะครับวันนี้งวด16 กุมภาพันธ์ นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์มาให้ด้วยนะครับ มันมาด้วยกันนะครับสวัสดีครับ